ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาพบรรยากาศงานเลี้ยงฉลอง One More Link 10 Year Anniversary Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ก่อนปาร์ตี้เราก็ต้องตรวจ ATK กันก่อน เพื่อความปลอดภัยของทุกคนในออฟฟิศนะคะ
ตอนแรกจะให้เขาพูดก่อน แต่ว่าโบราณว่าเราเป็นช้างเท้าหน้านะ
และก่อนที่จะไปเริ่มฉลองกันพิธีกรได้เรียนเชิญ CEO ทั้งสองท่านขึ้นมากล่าวเปิดงานให้ข้อคิดและให้พรปีใหม่กับน้องๆทุกคนด้วยค่ะ หลังจากอิ่มท้องกันแล้ว เราก็จะมาร่วมประกวดชุดแต่งกาย ทีมสัตว์โลกน่ารัก ที่ในงานนี้เพื่อนๆทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมเวิร์กหรือสายเดี่ยวก็ทุ่มทุนสร้างกันสุดๆไปเลยค่ะ และหลังจากประกวดชุดการแต่งกายแล้ว เรายังมีเกมมาให้เล่นเพื่อชิงของรางวัลกัน แต่ละทีมก็ว่องไวและทุ่มเทกันสุดๆ จนกรรมการตาลายเพราะดูไม่ทันกันเลยค่ะ แข่งขันกันดุเดือดยิ่งกว่าฟุตบอลชิงแชมป์โลกกันอีกนะคะเนี่ย หลังจากจบเกมที่ทั้งดุเดือดและสนุกสนาน เราก็เข้าสู่ช่วง present ภาพถ่าย cover โลโก้แบรนด์ต่างๆ โดยให้เพื่อนๆแต่งกายให้คล้ายโลโก้แบรนด์ของสินค้ามากที่สุด แต่ละทีมก็ทั้ง create และก็เรียกเสียงฮากันสุดๆไปเลยค่ะ เพราะงานนี้เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
นั่งเหงาๆเหมือนโดนไล่ออกจากทีมน้องออมมา ลูกค่ะจะออกไปหาลูกค้า
หลังจากนั้นเราก็มาจับฉลากของขวัญปีใหม่ ที่ในปีนี้ของขวัญที่นำมาจับฉลากต้องอยู่ในทีมสีแดงค่ะ บางคนก็ห่อกระดาษสีแดงมาแต่ของขวัญเป็นสีอื่น บางคนก็ห่อกระดาษสีอื่น แต่ข้างในเป็นสีแดงก็มีนะคะ เราก็จะได้เห็นไอเดียในการเลือกของขวัญของเพื่อนๆกันเยอะเลยล่ะค่ะ ท้ายสุดก่อนที่จะไปสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ก็จะเป็นการมอบรางวัลจากกิจกรรมต่างๆ ที่ในปีนี้ผู้บริหารของเราก็แจกหนักแจกเต็มเหมือนเดิม เล่นเอากลับบ้านกันไปแบบกระเป๋าฉีกเลยล่ะค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากบริษัทวันมอลลิงของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน คิดจะกำจัดกากอุตสาหกรรม อย่าลืมคิดถึงวันมอลลิงนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่ แล้วพบกันใหม่ปีหน้าค่ะ